อีกแล้วเหรอ
<laughs> ใช่เหมือนเมื่อวานเราเพิ่งมาใช่ไหมเราเรามาที่เดิมเออ
คือหนูยอมรับนะว่าหนูจีบพี่ไม่ติด หนูยอมรับอ่ะหนูยอมรับก็ได้ แต่หนูไม่ยอมแพ้
ปล่อยพี่ไปเถอะ
ปล่อยไปแล้วพี่มีโอกาสกลับบ้านมาแล้ว แต่โชคชะตาเป็นเรื่องของพรหมลิขิตทำให้เราต้องมาเจอกันอีก
เชิญนั่งก่อนดีกว่า
อ๋อสนุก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 
โอเค
ทานน้ำไหมคะพี่ทอย
ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่หิวเท่าไหร่ครับอยากเล่นดนตรีแล้วก็
ขอพี่ทานน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวน้ำหาย นี่
โอเคช่วยไหมโอเค
โอ้ยอย่าพา
เข้าเพลงแรกเลยไหม
แล้วเราไม่ต้องโยนแล้วหรอว่าแบบคิดส่งคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามไปให้หมดอ่ะเล่น
อ่าเข้าเลยก็ได้เพราะว่าหนูคิดถึงเขาน้อยลงละ
เด็กนอกคนนั้นใช่ไหม
เด็กนอกเอาแต่ใจค่ะรักใครไม่เป็นอ่ะคิดถึงเขาคิดถึงเขา
คือถ้าถ้านอกสคริปต์มากๆพี่ไปต่อไม่เป็น
อ๋อคิดถึงเขาค่ะพี่ทอยไปค่ะ
ถ้าคิดถึงเขาเนี่ยต้องเพลงนี้เลยลำไยไหทองคำ
เพลงไหนอ่ะ
Officially Missing You
โอเค
All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh, baby, tell me why do you have to go? 'Cause this pain I feel, it won't go away. And today, I'm officially missing you. Thought that's from this heartache I can't escape. But I've run along and Enough to know there ain't no way. And today I'm officially missing you. Can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, say it stays on my mind. And I, I'm officially. All I do is lay around. Two years full of tears, but looking at your face on the wall. Just a week ago you were my baby. Now I don't even know you at all. Don't know you at all. But I wish that you would call me right now, so that I could get through to you somehow. But I get it safe to say, safe to say that I, I'm officially missing you. Ooh, can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, say it stays on my mind. And I, I'm officially missing you.
เขินอีกแล้ว
พี่ว่ารอบเนี้ยเขารู้แล้วว่าเราคิดถึง
นึกว่ารู้แต่เมื่อคืนแล้ว ทำไม่ต้องสคริปต์ไม่ต้องสคริปต์ก็เนี่ย คือเขารู้แล้วแหละอ่ะสรุปเขารู้ไม่รู้แหละ นั่นแหละ เขารู้ แต่เอาสรุปเขารู้ไม่รู้ เอาใหม่
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ใช่
เขาไม่รู้เนี่ยต้องทำไงให้เขารู้ใครคิดอันนี้เล่นอะไร
ต้องเพลงนี้เลยกระแตอาสยาม
วันนี้เราจะมาเป็นเป็นแบบสายลูกทุ่งเหรอ
ใช่ใช่ให้มันแตกต่างกับเมื่อวานเดี๋ยวมุกมันซ้ำ How do you wish your love
เนี่ย How Deep Is Your Love
ใช่เข้าเพลง
โอเค
ขอบคุณมากนักดนตรีทุกคน
Your eyes in the morning sun. Feel your touch in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna keep you in my arms again. And you come to me on the summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show how deep is your love. It's your love, how deep is your love? I really need your love. 'Cause we living in the world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show how deep is your love. It's your love, how deep is your love? I really need your love. 'Cause we living in the world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. The trouble is I love you so. The trouble is อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้งมารักกันได้ไหม ให้ฉันยังรักไปข้างเดียว ลมพัดใจมันก็ไหวสั่นมันเปราะบางไปทั้งหัวใจ โอ้ฟังเพลงรักก็คิดถึงเธอแทบไม่ไหวเหมือนหัวใจเป็นของเธอคนเดียว เก็บเอาไก็คงไม่ไหว เพราะใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้ว Trouble is I love you so. The trouble is it's more than I can hold. อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง ว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันคลั่งรักไปข้างเดียว The trouble is I love you so. Trouble is it's more than I can hold. อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง ว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันคลั่งรักไปข้างเดียว
แม่ครับ
คุณแม่
วันนี้วันนี้วันนี้จริงๆแม่แม่พี่มาดูด้วย
คุณแม่ Where are you ครับคุณแม่
ปล่อยปล่อยแม่พี่แบบไฟเดือดดีกว่า
พี่ทอยไหนๆคุณแม่ก็มาแล้วเนี่ย
ทำไมทำไมจะทำอะไร
เราจะเขาต้องเรียกว่าอะไรนะ คุณแม่ยาย คุณแม่ยายอยู่ไหนอ่ะ คุณแม่ คุณแม่จะอนุญาตให้เราแต่งงานกันไหม แม่ตอบมันไม่เห็น แม่โอเค Oh my god
แม่แม่โอเคไม่ได้แม่โอเคไม่ได้ครับ ช่วยช่วยครับ
อะไรไหนๆคุณแม่พี่ทอยมาเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเช้าเหมือนกันก็เลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาเพลงคุณแม่มาลอง แต่ว่าเราไม่เคยซ้อมนะพี่ทอยต้องช่วยแบบนี้
พี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ได้ครับ ไปครับ
นะครับ
เพลงช้ำคือเรา
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยังมามองตัวเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉัน ไม่มีเธอ ฉันจะ ไป ทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตา ที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายที่เธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลาก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยจากคนที่เธอเคยชี้ไปแต่เขาเคยทำร้ายเธอคนที่ต้องเจ็บช้ำคือเรา คือลุกไปดูเนื้อ
สุดยอดมาก อันเนี้ยไม่ได้ซ้อมด้วย
จริง
สุดยอดเลย
เห็นไหมหนูสร้างความประทับใจให้พี่ได้นะอ่ะ
เพลงสุดท้ายในวันนี้
อ่ะบทเดิมอกหักอีกแล้วแต่วันนี้อยากให้อกหัก inner ไหนเดี๋ยวเล่นละคร
inner ไหนก็ได้ที่เข้าเพลงเร็วๆอะ
ไอ้อกหักปวดใจปวดใจปวดใจเข้าเพลงครับ
สายตาที่เธอมองฉันคำพูดที่ดีเหล่านั้นที่ทำเหมือนฉันเป็นคนพิเศษเข้าใจว่าคงเป็นรักที่เธอห่วงใยอย่างนั้นเพิ่งรู้วันนี้เอง
กันทั้งนั้นที่เธอทำไปเธอไม่เคยรักกันอย่างฉันรักเธอไปทั้งหัวใจ
เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหมสะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจอย่างนี้
เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรักบอกฉันทีทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้
หลอกกันทำไมคนไม่มีหัวใจ
สะใจเธอแล้วใช่ไหม ไอ้คนที่เธอหลอกใช้มันยอมมันทำให้เธอทุกอย่าง รู้ตัวก็วันที่สาย ก็ให้เธอไปหมดแล้วทั้งใจ ไม่เหลือเลย
ก็หลอกกันทั้งนั้นที่เธอทำไป เธอไม่เคยรักกันอย่างฉัน รักเธอไปทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจอย่างนี้
ถ้าไม่รักทำไมต้องทำเป็นรัก บอกฉันทีทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้
หลอกกันทำไม
หัวใจ
เธอ หลอกกันทำไมคนไม่มี
หลอกกันทำไม
หลอกกันทำไม คนไม่มี หัวใจ
สุดยอด
อีกครั้งสำหรับบาดแผลในหัวใจ
ขอบคุณ
อ่ะพี่ทอย
ครับผม
มาถึงวันนี้เป็นเป็นวันสุดท้าย ก็เลย อยากจะขอบคุณพี่ทอยมากๆ จริงจังนะจริงจังจริงจังจริงจังก็จริงๆเป็นเป็นแฟนคลับพี่ทอยตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ แล้วก็ดีใจมากๆแบบเออเหมือนที่ ที่ได้มาเจอพี่ทอยวันนี้มาทำงานกับพี่ทอยวันนี้ด้วย แล้วก็พี่ว่าถ้าถ้าไม่มีพี่ทอยก็ก็จะไม่มีไฟเออร์บอยถ้ามีไฟเออร์บอยก็คงไม่มีพีวันนี้งั้นก็ขอบคุณพี่ทอย
จริงๆ คือจริงๆพี่ก็จะจะบอกพี่เหมือนกันว่า ที่พี่ช่วงนี้พี่มาเป็นโปรดิวเซอร์เยอะมากๆขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าตั้งแต่พี่ทำ Fireboy อ่ะ เหมือนพี่รู้ตัวมากๆเลยว่าพี่ชอบแต่งเพลงให้คนอื่นมากกว่าร้องเพลงเองเหมือนกันขอบคุณพี่มากๆ
พี่ทำหนูเสียใจทำไมอะ
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
หนูขอไปเตรียมตัวก่อนนะ
โอเค
ขอเสียงให้พี่ทอยหน่อยครับ ขอบคุณครับ